ประกาศจากสมาคมลูกยางได้ผุดรายการใหม่ U23 ชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งจะเป็นเวทีคัดนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่เข้าสู่ทีมชาติในแมตช์ Asian Indoor Martial Arts Games ซึ่ง Asian Indoor Martial Arts Games 2021 คือการแข่งขันกีฬา Asian Indoor Martial Arts Games ครั้งที่ 6 หรือเรียกว่ากรุงเทพชลบุรี 2021 กำหนดจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครและชลบุรีในประเทศไทย ระหว่างวันที่ 21-30 พฤษภาคม 2564 และทางสมาคมวอลเลย์บอลมีแผนจะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยในปีนั้นสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ AVC ได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันทั้งหมดในปีนี้เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันทางสมาคมจึงได้วางแผนไว้ว่าหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกรอบไฟนอลเบื้องต้นนักกีฬาทีมชาติจะทำการฝึกซ้อมต่อไปเพราะนักกีฬาหยุดซ้อมไม่ได้เพราะถ้าหยุดซ้อมก็ต้องมาเริ่มทำร่างกายใหม่อีกครั้งปีนี้ถือว่าหนักมากจริงๆนะครับกับโรคระบาดโควิด -19 เมื่อไหร่จะหมดไปสักทีก็ไม่รู้นะครับแต่รายการนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับเป็นเวทีคัดนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่มาเสริมทัพให้กับทีมชาติไทยยังไงผมก็จะตั้งหน้าตั้งตารอดูการแข่งขันต่อไปครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะอยู่เชียร์วอลเลย์บอลกับผมต่อไปนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างแต่ถ้ามีข่าวสารวอลเลย์บอลอีกผมจะรีบแจ้งเพื่อนๆเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับสวัสดีครับ